กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวลูกค้าจะส่ง <laughs> สินค้ามาให้แล้วนะรัน จริงๆช่วงนี้มีลูกค้านะคะแต่ลูกค้าผลิตเรียบร้อยนะรันเดี๋ยวเขาจะส่งสินค้ามาให้นะแต่ก็ฝากไปด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้ฟื้นฟูถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะมีภูคาวเกอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของเราให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะตัวนี้นะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่อง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะคะ มากันที่เจสซี่นะคะอดีตนางงามสังกัด TPN เนาะนะคะเจสซี่ชี้โฆษณา Apple นะคะคงขายขำหลายๆซีน มันก็ยังเกิดขึ้นในเมืองไทยนั่นเองนะคะมันก็มีคนที่คิดเห็นบอกว่ามันเก่าเกินไปบางคนเขาก็บอกว่าเมืองไทยพัฒนาไปได้ตั้งเยอะแยะมากมายนะคะสนามบินดอนเมืองมันก็ไม่มีอย่างนี้แล้วนะรัน ไม่มีแล้วนะสนามบินดอนเมืองก็เรโนเวทจนสวยงามแล้วนะเกี่ยวกับประเด็นของโฆษณานะคะ iPhone นะคะที่หลายคนยังเกิดดราม่าอยู่แล้วก็ถกเถียงกันสนั่นหวั่นไหวว่าเป็นการเหยียดหรือไม่เหยียดประเทศไทยล่าสุดนะคะอดีตรองอันดับ1 Miss Universe Thailand ปี 2023 นะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องของการขายขำหลายๆซีนก็ยังเกิดขึ้นในเมืองไทยลองไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
คิดยังไงกับโฆษณา iPhone เหรอ คือในมุมมองเจสซี่นะ เจสซี่ว่าคงแบบขายขำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่ามันเป็นการ representation ประเทศไทยดีหรือเปล่า ก็คือไม่ ง่ายๆ มันอาจจะไม่ represent ประเทศไทยได้ดีหมด แต่สถานการณ์บางอย่างก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เข้าใจว่าคนไทยอยากให้คนต่างชาติ มองว่าประเทศไทยเรามัน develop มาขนาดไหนแล้ว มันก้าวหน้ามาขนาดไหน ก็เลยรู้สึกว่าคนไทยเราอะที่เห็นอาจจะมองว่ามันไม่ได้เป็นการ representation ประเทศไทย ในมุมมองที่ดี แต่ความคิดเห็นของเจสซี่คือ สิ่งพวกนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ Apple ไม่ได้เซ็นสัญญากับประเทศไทยเนาะว่าจะแบบโอ้โห เราจะ นำเสนอประเทศไทยในทางที่ดีที่สุด หรือว่าเขาเซ็น ไม่รู้นะ
ค่ะ ก็เป็นมุมมองของเจสซี่นะคะคุณผู้ชมขาแต่ถ้าเธอถามพี่เนี่ยนะคะในคนที่เรียนจบทางด้านโฆษณามาเนี่ยก็ถือว่า Apple เขาประสบความสำเร็จนะคะ เกิดการกระแสต่อต้านเพราะว่าโฆษณาเนี่ยนะคะถ้าเกิดทำแล้วถูกคนด่าเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จของคนทำโฆษณานะรัน คนทำต่อให้ถูกแบนแต่ว่าเป็นการพูดถึงแต่คนก็ยังตามไปดูเพราะเดี๋ยวนี้คลิปพวกนี้ต่อให้ลบออกไปเขาก็ยังมีต้นฉบับเก็บไว้ถูกต้องไหมล่ะ นะคะมันก็เหมือนที่บอกว่าห้ามเดินผ่านลัดสนามแล้วเราเดินกันไหม เดิน ห้ามกินข้าวในเวลาเรียนกินกันไหมก็กินนะคะห้องน้ำนี้ห้ามใช้เฉพาะอาจารย์เท่านั้นใช้ไหมใช้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะมาอีกหนึ่งคนดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช่คนไทยหรือเปล่าแต่ดูจากรูปกายหยาบแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนไทยนะคะแต่เขาพูดไทยได้นะคะ เดวิดวิลเลียมนะคะเขาเป็นอะไรกับวานิสซาวิลเลียมดิฉันก็ไม่รู้นะคะเขาบอกร่ำไห้หลังถูกด่าไม่ใช่คนไทยทำเพื่อผลประโยชน์นะคะจากกรณีเดวิดวิลเลียมนะคะ TikToker นะคะออกมาเคลื่อนไหวประเด็นโฆษณาของ Apple นะคะที่ถ่ายทำในเมืองไทยในลักษณะทำ Apple เหมือนไม่ให้เกียรติคนไทย เดวิดจบโฆษณามาหรือเปล่าลูกเดวิดไม่ได้จบโฆษณามานะลูกนะ ด้วยการถ่ายโฆษณาในเชิงที่ทำให้ประเทศไทยดูไม่ดีต่อมานะคะเดวิดก็ได้ให้สัมภาษณ์ทาง CNN ด้วยใช่ไหม อุ้ย CNN เลยเหรอ CNN เหรอในประเด็นดังกล่าวสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะเดวิดนะคะวิลเลียมไม่ใช่วาเนสซ่าวิลเลียมนะคะเดวิดวิลเลียมนะคะเปิดใจอีกครั้งนะคะโดยโพสต์ผ่านคลิป Facebook นะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของพี่ก็ได้ นะคะโดยเดวิดนะคะได้เปิดใจว่านะคะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะพิมพ์ว่าผมฝากให้คิดกันว่าคนทำคลิปที่กล่าวหาว่าภาพยนตร์เนี้ยดูหมิ่นคนไทยเขาไม่ได้เป็นคนไทยเขาก็พูดถูกนี่เขาไม่รู้จักประเทศไทยและคนไทยมีเท่าดีเท่าผม ไอ้คำที่ว่าฝรั่งหัวใจคนไทยมันไม่มีอยู่จริง เขาก็พูดถูกคลิปที่เขามาเขาทำมันก็เพื่อผลประโยชน์รายได้จากยอดไลค์ยอดวิว ของตนเองเขาไม่ได้ทำเพื่อรักประเทศไทยเพราะเขาไม่ใช่คนไทย แล้วเดวิดก็ออกมาโต้ใช่ไหม ออกมาพูด เขามีบัตรทำงานไหมอยู่ในเมืองไทยอ่ะ เขามีบัตรทำงานไหมหรือว่าเขาถือเขามาทำอะไรในเมืองไทยเขามีบัตรมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ เห็นเขาพูดเยอะจังเลยอ่ะ แล้วก็พูดเร็วจนฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยพี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอันเนี้ยเสียใจจริงๆ เสียใจมากๆคือตอนพี่อ่านรอบแรกอะพี่ร้องไห้นะ พี่ร้องไห้เพราะว่า ก็พี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยอะ เอาจริง พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนอเมริกันนะทุกคนแล้วพี่อยากให้ทุกคนที่ดูพี่เข้าใจสิ่งเนี้ยว่าคือพี่มามีบ้านในประเทศไทยใช่ปะ แล้วคือพี่ไม่รู้ว่าคนที่ดูพี่อะคุณสามารถเห็นถึงความจริงใจของพี่ได้หรือไม่ แต่การที่โดนเหยียดแบบเนี้ย การที่เขาบอกว่าแบบ พี่ไม่ใช่คนไทย จะไม่มีวันเป็นคนไทย จะไม่มีวันสามารถแบบเป็นฝรั่งหัวใจไทยได้คือพี่รู้สึกเหมือนแบบ เป็น outsider คือคำถามเดียวที่อยากจะตั้งวันนี้คืออะไรรู้ปะ คือเราต้องทำอะไรถึงคนไทยจะยอมรับเรา ทำไมเราไม่สามารถเป็นคนไทยได้ ทำไมเราแค่ หน้าตาไม่เหมือนหรอ คืออันเนี้ยขออนุญาตเลยนะมันเสียความมั่นใจมากๆและเราคิดว่าแบบในการที่เราออกไปสู้เพื่อคนไทย กับ CNN ในการที่เราออกมาแบบ ทำแบบเนี้ยคือนึกว่าคนไทยจะแบบ รักเรา เรายอมรับเราในฐานะคนไทยอีกคนหนึ่ง ก็ขออภัยทุกคนถ้าทำให้ใครโกรธแล้วกัน
ขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์สู้เพื่อคนไทยนะคะแต่ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกคุณก็ไม่ใช่คนไทยนะคะ คุณไม่ต้องมาห่วงหรอกค่ะเรายังมีลีน่าจังนะลัน เรายังมีซีศิวัฒน์นะคะแล้วยังมีคนไทยอีกหลายคนที่เป็นคนไทยแท้แบบ 100% นะคะ เกิดในเมืองไทยในแผ่นดินไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยนะคะที่น้องเนี่ย อุตส่าห์ไปให้สัมภาษณ์ CNN ใช่ไหมแล้วบอกว่าใช้ซัมซุงดีกว่าใช่ไหม แล้วสุดท้ายซัมซุงทำโฆษณาเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่ได้ต่างจาก Apple ไม่ต่างกันค่ะ นะคะ นะคะ ไม่ต่างกันค่ะถ้าสมมุติว่ามีเดวิดคนเดียวออกมาเรียกร้องแล้วก็ไม่มีคนไทยคนอื่นออกมาเนี่ย พี่ก็จะมองว่าเดวิดเขาช่วย แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าเดวิดก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยคือลีน่าจังค่ะ ซีศิวัฒน์ค่ะนั่นก็คือคนไทยแท้ 100% ค่ะ 100% ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาพูดมาจากใจค่ะ เขาพูดมาจากหัวใจของเขาถามว่าเดวิดผิดไหมที่จะมาพูดไม่ผิดหรอกค่ะแต่สิ่งที่เดวิดพูดเนี่ยอย่างที่เขาก็สงสัยกันว่ามันเคลือบแคลงอ่ะเข้าใจป่ะและเดวิดบอกว่าใช้ซัมซุงดีกว่าเหรอลัน พี่เตาเห็นนะแล้วซัมซุงก็ทำโฆษณาก็ไม่ได้ต่างจาก Apple นะ นะคะ เบาได้เบาลูก เบาได้เบาค่ะ เบาได้เบานะคะ เบาได้เบาค่ะนะคะ เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้แต่เมื่อวันหนึ่งคนอื่นต้องวิพากษ์วิจารณ์เราก็ต้องรับให้ได้ค่ะ นะคะ คุณวิพากษ์วิจารณ์คนไทยคุณวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นหมดแต่เมื่อวันหนึ่งคนไทยวิพากษ์วิจารณ์คุณคุณบีบน้ำตาดิฉันก็ไม่รู้ว่าน้ำตานี่เป็นน้ำตาจระเข้หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอบคุณค่ะถ้าอยากจะเป็นฝรั่งหัวใจไทยไม่ว่ากันแต่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วยังไงก็ไม่ใช่คนไทยค่ะนะคะเพราะคนไทยเขาก็สู้กันอยู่แล้วค่ะนะคะไม่ต้องห่วงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ NK นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีเคอร์ซิตินนะคะและก็ภูคาวนะคุณผู้ชมนะคะใครที่เป็นโรคปอดเบาหวานความดันนะคะรูมาตอยลองทานดูนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9995 090-089-9996 นะคะ ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ อะไรอ่ะ อ๋อเห็นแล้วอีเดซี่มันเอามาโพสต์อยู่ เขาบอกเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่ถูกฟ้องทั้งวง แล้วก็ไปเทงานคอนเสิร์ต รู้สึกว่าเขาจะไต่สวนมูลฟ้องนะอ่ะรายละเอียดเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ